อย่างที่เล่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าเกมมันจะมี limit ของความเร็วในการเดินเอาไว้ ถ้าเกินกว่านั้น
ครับ
มันก็จะไม่นับว่าเป็นการเดินนะฮะสังเกตดีๆถ้าเกิดว่าใครนั่งรถไฟฟ้า BTS ส่วนใหญ่ชอบกันคือนั่ง
ฮะ
BTS ปุ๊บแล้วก็พยายามจับโปเกมอนระหว่างนั้น แล้วลองไปดูตอนไข่ที่ฟักอยู่ฮะมันไม่นับ
ครับ
ว่าคุณเดินทางกี่กิโลเมตร
อืม
ถึงแม้ว่าจากบ้านไปที่ทำงานของเราจะ ใช้เวลาการเดินทางระยะทางประมาณ
ครับ
10 กิโลเมตร ทั้งๆที่ฟักไข่เนี่ย 3 กิโลเมตรก็พอแต่มันก็ไม่นับ
ฮะ
เพราะว่าความเร็วมันเกิน
ครับ
ล่าสุดที่จังหวัดมหาสารคามเกิดเหตุการณ์ขึ้นฮะ มีนักศึกษาท่านหนึ่งเป็นนักศึกษาเภสัชศาสตร์ของม.มหาสารคาม ขับรถตามมอเตอร์ไซค์ซึ่งมอเตอร์ไซค์คันข้างหน้าเขาขับรถตามโปเกมอนอยู่
ครับ
แล้วอยู่ๆก็เบรกกระทันหัน เพราะว่าคงจะไปเจอจุด โปเกสต็อปนะฮะหรือว่าอาจจะจับโปเกมอนอยู่ ก็ทำให้รถที่ขับตามมาเนี่ยเบรกแล้วก็ ต้องหลบฮะพยายามที่จะเบี่ยงหลบนะฮะสุดท้ายรถเนี่ยนะฮะมันต้องหักเบรกกระทันหันสุดแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุขึ้น
อืม
จนเขาก็มีแผลตามร่างกายอย่างภาพที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผู้เสียหายท่านนี้ก็คือคุณวรพลเก่งกิติพัฒน์นะครับเป็นนักศึกษาชั้นปี 4 คณะเภสัชศาสตร์เดี๋ยวไปฟังเสียงการเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันหน่อยฮะว่าเกิดอะไรขึ้นถึงต้องเบรกกระทันหันขนาดนี้
อยากให้เล่นเกมแบบมีสตินิดนึงนะครับแบบว่าเกมเนี้ยก็เป็นเกมที่สนุกเหมือนกันเพราะว่าก็มีเพื่อนหลายคนแนะนำผมมา แต่ว่าถ้าเล่นแล้วเดี๋ยวเราคนอื่นมันก็ไม่ดีครับก็อยากให้มีสตินิดนึง
ครับก็เลยฝากเตือนกันไปนะครับให้เล่นเกมอย่างมีสติแล้วก็หวังว่านี่อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายๆคนที่ใช้รถใช้ถนน